หลับตาเบาๆพอสบายสบยหลับตาเบาๆพอสบายสบายให้ผ่อนคลายทุกส่วนร,ร่างกายขอยงเราผ่อนคลาย ทำแจงเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆิที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลาง้องของเราในระดับทินเนื้อจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือหยุดใจนิ่งอย่างเบาเบาสบา,สบายจะตรึกระลึกนึกถึงดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ็ได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างสบาย,บา,ยานึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหยุดใจนิ่งเบาๆวางเบาๆสบาย ถ้าเราฝึกกันทุกวันทำใจใคุ้นเคยกระสุนกลางกายฐานที่เจ็ดฝึกกันทุกวันปรับกันไปเรื่อยๆเราก็จะคุ้นเคยกับการวางใจที่ศูนส์กลางกายฐานที่เจ็ด กจมันก็จะนิ่งน่งง่ายขึ้นนิ่งง่าย,ายแต่เดิมฝึกใหม่ๆก็มีความฟุ้งอยู่มากบ้างน้อยบ้างแต่พอเราฝึกไปๆบ่อยๆความฟุ้งนั้นมันก็จะหมดไปเองจะก็จะเหลือก็แค่ความตั้งใจมากเกินไป ซึ่งทำให้เกิดอาการตึงเครียดที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อตอนนี้เราก็ต้องผ่อนคลายทบทวนหลักวิชาถ้าตั้งใจมากเกินไปมันก็ตึงถ้าย่อนเกินไปมันก็เผลอแล้วก็ปรับเอาให้มันพอดีพอดีพอดีสังเกตโดยที่เราพึงพอใจ แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามมันจะเกิดความมึนบอใจว่าจะต้องวางใจอย่างนี้หยุดใจอย่างนี้อยู่นิ่งๆอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยปล่อยอย่างนั้นไปเรื่อยๆใจมันก็จะนิ่งเข้าไปเนะี่ยนิ่งขึ้นนิ่งขึ้น นิ่งนุ่มเบาถ้าถูกวิธีมันก็จะจโลง่งตัวโลง่งโปร่งเบาสบายสบายในระดับที่เราเกิดความบึงพอใจทำให้กระตือรือร้นที่จะนั่งในรอบต่อไป แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามนั่นแปลว่าเราทำถูกหลักวิชาแล้วแหละทีเราก็รักษาความนิ่งนั้นให้นานขึ้นให้แน่นขึ้นเข้าไปสู่ความนิ่งนี้บ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะนิ่งได้ง่ายขึ้นพอใจมันหยุดถูกส่วนเข้า ราจะรู้สึกเราในใจเรามันจะเกลี้ยงเกลี้ยง,เ,ยงเหมือนถูกกลั่นในบริสุทธิ์แล้มีความพึงพอใจสูงเพิ่มขึ้นมีปริมาณในความพึงพอใจเพิ่มขึ้นเมื่อเราหยุดได้แล้วมันจะมีความสุขมีปิติมีสุข สบายกายสบายใจอยากอยู่ตรงนี้ไปนานๆน,น,นั่นแหละเราทำถูกวิธีแล้วแหละแต่ถ้านั่งแล้วเรายังตึงตรงกระบอกตาหนาา้าผากนี้กระดกไหลยกท้องเกร็งแสดงว่าเราตั้งใจมากเกินไปอย่าไปฝืนทำต่อต้องค่อยๆผ่อนล,ลืมตายก็ามาสักนิดหนึ่ง แล้วก็ปรับไปใหม่ได้ฝึกกันไปอย่างนี้แหละจ้ะเดี๋ยวเราก็จะมีผลการปฏิบัติที่ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆการหลับตาแต่ละครั้งนี่ยแม้ว่าเรายังไม่ได้เข้าถึงแสงสว่างดวงธรรมหรือกายในกายภายในก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ก้าวหน้า แม้ไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้เราดูเนี่ยแค่เราหยุดนิ่งเฉยๆใจของเราก็จะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งพอมันถึงจุดที่ถูกส่วนมันก็จะพลึบขึ้นมาเองเละมันจะสว่างแล้วเราก็จะมีความรู้สึกพึงพอใจกับความบริสุทธิ์นั้นัใจที่บริสุทธิ์นี่มันมีความสุข มากกว่าใจที่ไม่บริสุทธิ์ที่ถูกเคลือบด้วยเบญจากามาทุนความย็นดียนยลายในรูปเสียงิรสมบัติธรรมรมมันจะมีความแตกต่างกันเลยเนะี่ยเราจะพึงพอใจกับการหยุดการนิ่งยิ่ง แสงสว่างเกิดขึ้นเป็นแสงสว่างภายในก็จะยิ่งเพิ่มปริมาณแห่งความพึงพอใจมากเข้าไปเรื่อยๆมันชวยให้เราติดตามอยากศึกษาอยากเรียนรู้เพิ่มเงินไปอีกใจยิ่งนิ่งนุ่มเบาสบาย แสงสว่างนั้นก็จะค่อยๆขยายครอบคลุมไปเราก็จะเห็นจุดกลางกลางแหล่งกำเนิดของแสงสว่างเป็นจุดเล็กๆใสๆเหมือนดวงดาวในอากาศบ้างเหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็งบ้างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันบ้างตัวตะกฟองไข่แดงของไก่บ้างมันจะเกิดขึ้นมา นั่นแหละคือรัตนภายในเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างสูงทีเดียวเป็นธรรมดวงแรกรัตนะดวงแรกที่เทียบกับรัตนะเพราะมันใสเหมือนแก้วเหมือนเพชรใสๆที่มีทั้งบูลค่าและคุณค่ามันจะใส แล้วหลังจากนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะให้ทำอย่างเดิมลยหหุดน่งใช้แะิไปเรื่อยนั่งน่ายิ้มยิ้มหลับตาพลิ้มพริมกันไปอย่างนั้นให้ใจสบายมันยากอท,ที่หยุดแรกหยุดแรกแรกได้จะยากสักนิดหนึ่ง พอเราไม่คุค้นเคยกับการหยุดใจไว้ภายในและคุ้นกับการหยุดใจไว้ภายนอกไปที่คนที่สัตว์ที่สิ่งของธุร,รกิจการงานบ้านช่องอะไรต่างๆเ่านั้นหยุดใจไว้นอกมันได้แค่ความเพลินๆใช่ไหมเพลินๆหมดเวลาไปันวันๆต่ถามว่าวมีความสุขไหมมันก็ไม่ได้มีความสุขแต่มันก็เพลินๆ Stadt. มันไม่ทุกข์มันเพลินเลินไม่สุขไม่ทุกข์เพลินเลินกันไปอย่างนั้นแต่เราคิดว่ามันเป็นความสุขเพราะเราไม่รู้จักว่าความสุขนั้นมันเป็นอย่างไรจะรู้จักคำว่าความสุขหรือสิ่งที่ความสุขมีนั้นมันต้องหยุดนิ่งใจหยุดนิ่งคําคํานี้จึงจะปรากฏเกิดขึ้น หรือเข้าถึงคำความหมายที่แท้จริงของคำว่าความสุขก้าวถึงจิตวิญญาณแลงความเป็นสุขเนื้อนหนังของความสุขไปใจหยุดนิ่งเพราะฉะนั้นอย่าไปท้อกันในกรณีที่เรายังทำไม่ได้ยังไม่เป็นประเด็บแปลว,ว่าเราจะทำไม่ได้ตลอดชาติแต่ฝึกไปบ่อยๆนั่งไปทุกวัน ในอริยบทอื่นยืนเดินนอนก็ทำความคุ้นเคยกับการวางใจเบาๆนึกเบาๆแตะใจเบาๆในกลางท้องโดยไม่กดลูกในตาเนี่ยเราฝึกทำความคุ้นเคยต้องอาศัยการฝึกนลารุกน่าต้องฝึกอยู่อยๆจะให้มันเป็นมาตั้งแต่เกิดมันคงเป็นไม่ได้ยาก เราก็ยังไม่เห็นมีใครเป็นกันนักอาศัยการฝึกกันทั้งนั้นลูกทุกคนอยู่ในวิสัยที่ฝึกได้ที่จะเข้าถึงได้ไม่ยากนักค่อยๆทำไปเพราะนั้นวันนี้เรายังไม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้เราดูในกลางกายก็ไม่ได้แปลว่าไม่ก้าวหน้าแต่ว่ามันดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้ก็ฝึกไปแล้วก็นั่งนานๆขึ้นนิ่งนานๆเข้าอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละมันถึงจะได้มันต้องฝึกนิ่งเบาสบายทีนี้พอถึงจุดที่ใจจะถกศูนย์มันกลวงข้างในแล้วนะเป็นโพรงมันท่อมัมันลุมลึกๆ เห็วลึกๆลึกลที่ลลงลึกๆึกบางที่ลงลึกๆึกมีความมืดแรงดังเหล่านั้นจนกระทั่งเราวั่นไหวเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้มาก,ก่อนมักจะกลัวกันสะดุ้งหวาดเสียวว่ามันจะมีอะไรลึกๆในนั้น จะตายหรือชีวิตเราจะสิ้นส is, ุดในวันนี้หรือหรือจะหลุดไปเห็นสิ่งที่มีดีอะไรต่างๆก็จะเกิดความสะดุ้งว่าเสียก็มีบ้างบางคนแต่ว่าสิ่งที่ลูกคนทำก็คืออย่าสูญเสียความสงบของใจหายใจหยุดนิ่งเฉยๆอย่างนั้นเรื่อยไปเป็นกลาง จะให้ใจสูญเสียความเป็นกลางๆไม่ยินดียินไลน่ในอารมณ์ต่างๆหรือวาสบการณ์ใดๆนิ่งต่อไปแล้วมันก็จะผ่านไปแต่ถ้าหากมันวูดลงไปแล้วเราสะดุ้งหวาดเสียวเราก็อนุญาตให้มันหวาดเสียวได้สักครั้งสองครั้งบ่อยๆเข้ามันก็จะค่อยๆค,ค,คุ้นไป เพราะมันไม่มีอันตรายอะไรจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่พระเดวคุณหลวงปู่ผู้คนพระพิชาธรรมกายจะดึงย้ำว่าหยุดนี่ให้ใช้ได้ตลาดตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอาหารหันต์แล้วก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆแม้แสงสว่างแสงแรกแสงแก้วแสงแรกครั้งแรกมันเกิดขึ้น ก็อย่าลิงเลิศใจตื่นเต้นจนเกินไปแต่ถ้าห้ามไม่ได้ก็ะชางมันแต่มันหายไปก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ลูทุกคนอย่าฟังผ่านเราไปถึงตรงนั้นจริงๆแล้วเรามักจะลืมสิ่งที่ได้แนะนำเอาไว้ลืมหลักวิชากันหมดก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ ธรรมดาไว้ใจบริสุทธิ์หยุดนิ่งในระดับหนึ่งแสงสว่างภายในมันก็เกิดขึ้นแล้วก็นิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็อยเพิ่งไปแสแวงหาคำตอบวันนมาจากไหนเป็นอย่างไรถูกหรือผิดแสงอะไรใครฉายใครส่องใครเปิดไฟหรือลืมเปิดปิดไฟอะไรอย่างนี้ ให้นิ่งต่อไปเพราะกว่าจะเห็นแสงนี้ได้ครับเราก็นั่งกันมาหือขึ้นคอแล้วมันไม่ใช่ช่วงที่เรากำลังจะแสวงหาคำตอบอะไรสิ่งที่จะต้องทำาคือหยุดนิ่งใจๆอย่างเดิมทำต่อไปนิ่งไปเรื่อยต่างคนต่างนั่งกันไปเงยียบเนยลุกนะ